สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เข้ามาดูในสวนทุเรียนนะครับ ที่มีการปลูกแบบผสมผสานระหว่าง โกโก้แล้วก็ทุเรียน แล้วขอบขอบแล้วก็ริมริมรั้วนะครับ มีหลายส่วนนะครับ ต้นสักทองก็มี มะพร้าวก็มีนะครับ เงาะก็มีนะครับยางนาก็มีนะครับ ส่วนนี้นะครับมี พืชหลายๆตัวที่อยู่ในแปลงเดียวกันประมาณหนึ่งไร่นะครับ มีทั้งที่เป็นกล้วยหินก็มีนะครับ กล้วยหอมก็มีนะครับ ผมก็ปลูกแบบผสมผสานที่นั่นนะครับ มะนาวก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดที่ผมได้ทำสวนตรงนี้ครับ เราต้องการที่จะ สร้าง แปลง ของการทำเกษตรนะครับ ที่มี พืช แบบผสมผสานนะครับ เราไม่ได้เจาะจงเฉพาะที่เป็นทุเรียนพืชเศรษฐกิจ อย่างเดียวนะครับ แต่เราต้องการที่จะเก็บผลผลิต นะทุกๆอย่างนะครับ รอบๆก็จะมี นะครับ ผักบุ้งผมก็ปลูกนะร่องน้ำก็มีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกะว่าจะขุดแล้วก็จะเอาถุง ที่เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะเลี้ยงปลานะครับ เวลาเราทำเกษตรผสมผสานแบบนี้ครับ ไม่ได้เฉพาะว่าทุเรียนจะได้ให้ผลผลิตอย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะ เก็บในส่วนที่เป็นผักบุ้ง นะครับ ก่อนที่จะให้ผลผลิตที่เป็น ทุเรียนนะครับเราก็เก็บได้นะครับเก็บแล้วก็ไปกินเองไม่ต้องไปขายก็ได้ แล้วแต่นะครับปลอดภัยด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับบัวบกก็มีนะครับท่านผู้ชม เนี่ยผมปลูก นะแค่ไม่กี่ต้นแล้วก็มันก็ขยาย มาเรื่อยๆจนถึง เกือบทุกแปลงเลยนะครับ เนี่ยเราก็เก็บ นะ บัวบก นะครับท่านผู้ชมเนี่ยไปกินจิ้มกับน้ำพริกหรือว่าน้ำบูดูก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือข้อดี ของการทำเกษตร แบบผสมผสานนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนโกโก้เนี่ยครับ ต้นนี้ก็เนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยลูกเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยโกโก้ นะครับท่านผู้ชม เนี่ย โกโก้อันนี้ลูกก็ให้ผลผลิต มาเรื่อยๆนะครับ ทุเรียนก็กำลังโตนะครับ ข้างๆอันนี้ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมครับ นะเราก็ เก็บผลผลิตนะอาจจะเป็นยอดก็ได้ อาจจะได้เก็บผักกินได้ตลอดทั้งปี นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือผมตัด เพื่อที่จะไม่ให้มาบังร่มของ ต้นทุเรียนนะครับ สิ่งที่เราได้ก็คือ ได้ผัก ที่ปลอดสารพิษลักษณะอย่างนี้ครับ นะ พยุงก็มีนะครับท่านผู้ชมด้วยครับ นะมีต้นหมากก็มีมีทุกอย่างนะ เท่าที่ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ใครที่จะทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยวก็ได้ แต่ในมุมมองผมนะครับว่า เราทำเกษตรแบบผสมผสานเนี่ยครับ เรามีกิน นะครับ นะในช่วงที่เรา รอผลผลิตนะครับเราก็เก็บอะไรเองนะ ผักบุ้ง ก็เก็บเดี๋ยวจะไปกินตอนเที่ยง นะครับ เนี่ย ปลอดภัย หายห่วง นะครับ นี่ก็ผักบุ้ง นะครับโกโก้ กล้วย นกกล้วยหินก็ให้ ปลีกล้วยมาแล้วนะครับ อันนี้คือ ต้นกล้วยหินนะครับ ที่รอดจาก ที่เป็นโรคเหี่ยวนะครับ ผมก็ตัด ให้มันเหลือแค่ต้นเดียวนะครับ พออันนี้ออกผลผมก็จะได้เอาตัวอีกตัวหนึ่ง ให้มันขึ้นมาต่อ ที่เราทำแบบนี้คือต้องการให้ต้น กล้วยมันจะไม่สูงนะครับ นะ นี่คือเป็นการทำเกษตรผสมผสานนะครับท่านผู้ชมครับ มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันกับ การทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยวนะครับ นะ แล้วแต่นะครับว่าใครจะทำแบบไหน ขอให้ทำแล้วมีความสุขแล้วก็ ขอให้ทำให้เรานั้นมีสุขภาพที่ดี ก็เพียงพอนะครับ ทีนี้นะครับเวลาเราทำแบบผสมเกษตรแบบผสมผสานนะครับ บางครั้งนะครับ เออมันจะมีการข่มระหว่างต้นไม้ด้วยกันนะครับ เช่นทุเรียนต้นนี้ครับ อพอไอ้ต้นสักทองนี้สูงขึ้นมาผมก็เลยต้องตัด ตัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้ทุเรียนเนี่ยสูงไปนะครับ แล้วฝั่งนู้นสักทองสองต้นนั้นก็จะต้องตัดแต่งกิ่งให้มันเรียวไปข้างบนนะครับ ก็จะช่วยให้ต้นทุเรียนขึ้นได้นะครับ ถ้าจะให้ขึ้นไปทุกอย่างนี้มันก็จะทำให้ ร่มไปบัง ทุเรียนนะก็จะทำให้ต้นอาจจะไม่สูงนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ต้นนี้นะครับ ก็อยู่ใกล้กับร่มๆแต่มันก็ยังเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นะต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับหลายๆตัวแปรหรือว่าหลายๆปัจจัยนะครับขึ้นอยู่กับแวดล้อมระบบการให้ปุ๋ยน้ำ แล้วก็การตัดแต่งกิ่งก็มีส่วนนะครับที่จะทำให้ต้นทุเรียนสูงหรือว่าเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นะ ส่วนต้นโกโก้ที่อยู่ใกล้กับต้นทุเรียนนะครับวิธีการที่จะทำให้ต้นทุเรียนขึ้นไปนะครับ ท่านผู้ชมก็จะต้องทำยังไงก็ได้ ให้ ต้นโกโก้ตัวนี้ครับมันไม่ต้องสูงก่อน ให้ต้นทุเรียนขึ้นไปก่อนนะให้พ้นประมาณสัก สี่ห้า เมตรก่อนนะครับหลังจากนั้นเขาปล่อยให้โกโก้เจริญเติบโตได้ปกตินะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้นะครับ โกโก้แต่ก่อนนี่ก็คือสูงกว่านี้นะครับ ผมก็เลยตัดนะถ้าไม่ตัดเดี๋ยวต้นทุเรียนจะมีปัญหานะครับ อันนี้คือเราต้องการหาวิธีการที่เหมาะสมในการจัดการสวน ให้มันสามารถที่จะปลูก ต้นไม้หลายๆชนิด นะส่วนส่วนข้างๆตรงนู้นนะครับก็จะเป็นไม้เชิงเดี่ยวนะครับก็จะเป็น ทุเรียนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีกล้วยด้วยนิดนึงนะครับแต่ของผมก็คือแบบผสมผสานแบบจริงๆจังๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้สามารถที่กดติดตามด้วยนะครับ